โอ๊ย นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
อ๋อ ฉันขอโทษ เธอ โอ้ยอิ่มมากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยววันเนี้ยพี่เลี้ยงเอง น้องคิดเงินด้วย
จะดีเหรอพี่ นี่มันก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
แต่ว่าชามใหญ่ขนาดเนี้ยน่าจะ80-90เลยนะสามชามเนี้ยก็300เลยนะพี่
90 บาทจ้ะ
90โห ทำไมขายถูกขนาดนี้เนี่ย นี่ แสดงว่า ตกชามละ30 บาทเองเหรอเฮ้ย แต่ว่าชามเธอนี่ ใหญ่เท่ากะละมังเลยนะ
ฉันคิดแค่นี้แหละ แล้วก็ขายราคานี้มาตั้งนานแล้วด้วย อีกอย่างนะ ขายถูกแบบเนี้ยคนจะได้กลับมากินที่ร้านฉัน สมัยเนี้ยเดินไปไหนของมันก็แพงไปหมด
ใจดีจังเลยนะแม่ค้า
ก็สวยด้วยแล้วก็ต้องใจดีด้วย
เดี๋ยวสแกนจ่ายจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
อุ้ย เธอที่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนี่จำฉันได้ไหมที่ฉันไปกินเมื่อวันก่อนอะ
จำได้สิ ก็เธอเนี่ยชอบมากินก๋วยเตี๋ยวร้านฉัน แล้วก็ชอบสั่งพิเศษเส้นไง
ดีใจนะที่เธอจำได้อะเออว่าแต่เดี๋ยวนี้ขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ
ก็ไม่นะ ก็ชามละ30เหมือนเดิม
เฮ้ย แต่ว่าเมื่อวานที่ฉันไปกินอ่ะเขาคิดชามมาตั้ง70 บาทแน่
อะไรนะ
จริงๆ ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ย ไปถามลูกน้องฉันได้เลย ตอนแรกฉันก็เห็นว่ามันถูกก็เลยกะว่าจะไปซ้ำโห แต่พอไปกินอ่ะ ตั้ง70 บาทแน่
ฉันว่าไม่น่าใช่นะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะฉันอยู่ร้านตั้งหลายชั่วโมง ลูกน้องฉันอ่ะก็คิดชามละ30เหมือนเดิม เธอไปกินร้านอื่นมาหรือเปล่า
เฮ้ย ไปกินร้านเธอนั่นแหละ แต่ว่าเธออยู่ร้านตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าเธออยู่ร้านตลอดอ่ะ เธอจะไม่เจอฉันได้ไงอ่ะ จริงไหมล่ะ เฮ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะ แล้วนี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มาหาแม่อะ
อย่าบอกนะว่า แม่เธอเป็นแม่บ้านที่นี่อ่ะ
อันนี้ชามเท่าไหร่อะจ๊ะพี่
70จ้ะ
อะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่นะคะ
เออ พี่วิกกี้ทำไมพี่วิกกี้ต้องถามเรื่องราคาด้วยอะจ๊ะ
ฉันถามว่าชามนี้ราคาเท่าไหร่
เอ่อ
ตอบ
เจ๊ใจเย็นก่อนสิเสียงดังทำไมอ่ะเดี๋ยวลูกค้าก็ตกใจหมดหรอก มีอะไรอ่ะไปคุยหลังร้านดีกว่านะ
ฉันไม่ไปจนกว่าฉันจะได้คำตอบว่าชามนี้ราคาเท่าไหร่
ชามละ30จ้ะ
เอ้าพี่ นี่พี่ยังความจำดีอยู่ไหมเนี่ย เมื่อกี้พี่บอกฉันว่าชามละ70แล้วตอนนี้มันจะเป็น30ได้ไงอะ
เออพี่จำผิดอ่ะพอดีว่าลูกค้ามันเยอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อะไรกันอะนี่หนูงงไปหมดแล้วนะเนี่ย เมื่อวานอะหนูมากินแค่60แล้วเมื่อกี้พี่บอกหนูว่า70แต่ตอนนี้มันกลายเป็น30เนี่ยนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรจำราคาตัวเองไม่ได้ ไม่กินแล้วนะ
ฉันว่าฉันควรที่จะได้คำอธิบายนะ มีใครจะบอกความจริงฉันได้บ้าง เงียบกันทำไมล่ะ
อยากได้ความจริงงั้นเหรอ
ก็เออดิ
ได้ ความจริงก็คือต่อไปเนี่ยกูสองคนเนี่ยจะไม่เป็นลูกน้องมึงต่อไปแล้วกูไม่ทนแล้วเว้ย
ใช่ เพราะว่าแกมันหน้าเลือด แถมยังหน้าโง่ไงล่ะ หัดดูชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไหนวะ ขายชามละ30 บาท ยุคนี้สมัยเนี้ยเขาขายกันชามละ50 60นู่น
ถ้าป่านนี้ขาย60นะค่าแรงพวกฉันสองคนเนี่ยคงได้เยอะเป็นเท่าตัวไปแล้ว ไม่ต้องมานั่งหลอกลูกค้าแบบนี้รวยซะด้วย
ฉันผิดหวังในตัวพวกเธอมากเลยนะ
ผิดหวังงั้นเหรอแล้วไงอ่ะต้องแคร์ปะ แกไม่ใช่ญาติไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ฉันซะหน่อยอ่ะ
ฉันจะแนะนำเธออีกอย่างหนึ่งนะ เธอไปหาอาหารเสริมบำรุงสมองมากินบ้างก็ดีนะ จะได้ไม่โง่จนโดนคนอื่นเขาหลอกแบบนี้อีกอ่ะ
ฉันอุตส่าห์สงสารพวกเธอสองคนพี่น้องนะ เห็นว่าเข้ามาทำงานในเมือง ฉันก็เลยเปิดร้านนี้ให้พวกเธอดูแล แต่ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกเธอจะมาเนรคุณฉันแบบเนี้ย
ทำแบบนี้แล้วยังไงอ่ะผิดเหรอ ก็ไม่นี่ จะบอกอะไรให้นะตอนนี้ฉันเรียนรู้สูตรร้านนี้มาทั้งหมดแล้วและฉันก็มีเงินเก็บมากพอแล้วด้วย
เงินเก็บที่ได้จากการโกงอะนะ
ใครโกงโกงที่ไหนอ่ะ ไหนหลักฐานนะจ๊ะมีไหมถ้าไม่มีเนี่ยอย่ามาพูดจาพล่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเอาอ่ะ
ฟังนะ ต่อไปเนี่ยพวกฉันสองคนขอลาออก เพราะว่าพวกฉันสองคนเนี่ยจะไปเปิดร้านเป็นของตัวเองยังไงล่ะ
อะไรนะ นี่ พวกเธอจะออกไปเปิดร้านกันเองเหรอ
ก็ใช่นะสิ เพราะว่าร้านเนี้ยมีลูกค้าประจำเยอะ บางทีลูกค้าเนี่ยก็ต้องต่อคิวรอกันเป็นชั่วโมง พวกฉันสองคนเนี่ยก็เลยจะไปเปิดร้านใหม่ที่ทั้งใหญ่แล้วก็ตกแต่งสวยกว่าร้านกระจอกกระจอกแบบนี้ยังไงล่ะ
หรอ เอาสิ
อุ๊ยโกรธเหรอจ๊ะแต่โกรธไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะเพราะว่าเธอเนี่ยทำอะไรพวกฉันสองคนไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> บ๊ายบายนะ
อย่าลืมไปถอดเขาบนหัวออกด้วยนะ
ร้านดูดีสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย
ใครจุดธูปเชิญเธอมาร้านฉันยะ
ไม่ต้องมีใครจุดธูปเรียกหรอก ทำไมอ่ะ ฉันมาไม่ได้หรอ
ได้สิเธอจะได้ออกมาเปิดหูเปิดตาว่าร้านก๋วยเตี๋ยวดีๆเนี่ยเขาขายกันยังไงอย่างร้านฉันเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวชามละ100 บาทก็ยังไม่มีลูกค้าบ่นเลยสักคน
งั้นเหรอ แต่ดูท่าแล้ว เธอน่าจะเอาเงินไปลงทุนกับการตกแต่งร้านหมดเลยนะเนี่ย นี่ไม่คิดจะเก็บเงินไว้เผื่อตอนฉุกเฉินบ้างเลยหรือไง เป็นเจ้าของร้านน่ะก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินหน่อยนะ
ไม่ต้องมาสอนอะไรพวกฉันหรอกนะ นี่มันร้านของพวกฉัน อย่ามาทำตัวเหมือนว่าพวกฉันยังเป็นลูกน้องของเธออยู่นะ
ฉันเตือนด้วยความเป็นห่วงอะ ร้านทำเลทองแบบเนี้ยค่าเช่าคงจะแพงน่าดูเลยใช่ไหม
เป็นไงล่ะทำเลดีใช่ไหมล่ะแต่ว่าค่าเช่าร้านเนี้ยแค่เดือนละ5,000 บาทเองนะ เพราะว่าพวกฉันเนี่ยมีคนช่วยแนะนำยังไงล่ะรู้จักไหมพลังของ connection อะ
5,000เองเหรอ สงสัยฉันคงต้องเพิ่มค่าเช่าให้มันเหมาะกับร้านที่ขายดีซะหน่อยละ เอาเป็นว่า เดือนละ30,000ก็แล้วกันเนาะ
อะไรนะ เธอบอกว่าจะขึ้นค่าเช่าของร้านฉันงั้นเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ
มันจะเป็นใครได้ล่ะพี่เฟิร์สมันก็เป็นแค่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวกระจอกกระจอกคนหนึ่งที่ร้านของตัวเองเนี่ยยังไม่มีปัญญาเช่าตึกเลยยังใช้พื้นที่ข้างสำนักงานอาคารพาณิชย์ขายก๋วยเตี๋ยวกิ๊กก๊อก
นี่เธอละเมอคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้ไง ร้านเธอเนี่ยยังจ่ายค่าเช่าอยู่เลย
แล้วฉันเคยบอกเหรอว่าฉันจ่ายค่าเช่า
ไม่ต้องบอกก็รู้ เพราะสภาพแบบเธอเนี่ยจะมีที่ดินเป็นของตัวเองได้ยังไง ให้ฉันเดานะ ว่าบ้านที่เธออยู่ตอนเนี้ยก็คงเป็นห้องเช่าเหมือนกันใช่ไหม
ก็จริงนั่นแหละที่ฉันเช่า แต่เจ้าของที่เนี่ยเขาดันเป็นแม่ฉันนะสิ แล้วตอนเนี้ยเขาก็ยกสิทธิ์ในการจัดการอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดให้ฉันแล้วด้วย ส่วนร้านเนี้ยก็เป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่ฉันดูแลอยู่ยังไงล่ะ
เธอเนี่ยนะเป็นเจ้าของตึกนี้ อย่ามาโกหกกันหน้าด้านๆแบบนี้ใครเขาจะเชื่อ เอาไว้ไปหลอกเด็กแถวบ้านน่าจะดีกว่านะ
คุณนุ่นมาพอดีเลยอะค่ะ ฉันเนี่ยต้องขอบคุณคุณนุ่นอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยแนะนำที่เช่าทำเลดี แต่ราคาถูกแบบนี้มาให้พวกเราสองพี่น้องอะค่ะ พวกเราเนี่ยจะไม่ลืมบุญคุณเลยนะคะ อ๋อว่าแต่คุณนุ่นมีเบอร์ของเจ้าของตึกนี้ไหมอะคะ พอดีว่ามีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดิน ฉันก็เลยจะโทรไปแจ้งให้เขามาจัดการพวกมิจฉาชีพหลอกลวงอะค่ะ
คุณจะเอาเบอร์ไปทำไมคะ ในเมื่อเจ้าของที่เนี่ยคือคุณวิกกี้ เจ้านายเก่าของพวกคุณยังไงล่ะคะ
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นไปตามอย่างที่ฉันเล่านี่แหละค่ะ โอ๊ยแต่ฉันไม่คิดเลยนะคะเนี่ยว่าเธอ คุณวิกกี้จะเป็นลูกสาวของประธานบริษัทฉันนะคะ
ทำไมอ่ะคิดว่าฉันเป็นลูกแม่บ้านเหรอ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
พอ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะวิกกี้ ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ทำไมแกไม่ฟังฉันบ้าง จะช่วยใครก็ต้องช่วยให้มันถูกคน
ขอโทษค่ะแม่ คือหนูไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ช่างมันเถอะ แล้วทีนี้แกจะเอายังไงต่อ
ฉันว่าเธอต้องช่วยฉันแล้วแหละ
ฉันเหรอคะ
ใช่
เออ คุณแน่ใจแล้วเหรอครับคุณนุ่น
คุณได้ยินไม่ผิดหรอกค่ะ คุณวิกกี้เนี่ยเขาเป็นทายาทของคุณชา เจ้าของบริษัท JPC Company ที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ในละแวกนี้ทั้งหมดค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะไปหาที่เช่าทำเลดีๆ และราคาถูกแบบนี้มาจากที่ไหนล่ะคะ
คุณวิกกี้คะ ฉันรู้นะคะว่าพวกฉันสองคนเนี่ยพูดจาไม่ดีกับคุณวิกกี้ไปเยอะแต่พวกฉันไม่รู้นี่คะว่าคุณวิกกี้เนี่ยเป็นถึงทายาทบริษัทใหญ่โตแบบนั้นอะ
มันไม่เกี่ยวหรอกนะคะว่าฉันเป็นทายาทใคร แต่การที่ฉันให้โอกาสให้งานพวกเธอทำแต่พวกเธอก็กลับมาหักหลังความไว้ใจของฉันแบบเนี้ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้โอกาสพวกเธออีกอะ
โถคุณวิกกี้ครับ เห็นใจพวกเราเถอะนะครับ ร้านเนี้ยเราทำอยู่กันแค่สองคน ถ้าเกิดว่าคุณขึ้นค่าเช่าขนาดนั้นน่ะเราจะอยู่กันยังไงล่ะครับ เพราะถ้าเราขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวเพื่อให้พอจ่ายค่าเช่า ลูกค้าคงไม่พอใจอะครับ
นะคะ คุณวิกกี้ให้โอกาสพวกเราอีกสักครั้งนะคะ
ไม่มีโอกาสสำหรับงูเห่าแบบพวกเธอหรอกนะ ขอให้กิจการเนี้ยรุ่งเรืองขายดิบขายดีก็แล้วกันนะ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยจะได้มีเงินมาจ่ายค่าเช่าฉันให้ได้ทุกเดือน แล้วก็เป็นกรณีพิเศษสำหรับพวกเธอจะไม่มีการค้างค่าเช่าเด็ดขาดจำไว้ด้วยนะ อุ๊ย แต่ว่าเมื่อกี้ยังปากเก่งกันอยู่เลยอะขนาดขายชามละ100ลูกค้าก็ยังไม่บ่น ถ้าขึ้นราคาไปอีกเนี่ยมันจะเป็นไรไปจริงไหม นุ่น หรือว่าฉันจะมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแข่งข้างๆดีอะ แต่ไม่ดีกว่า เพราะว่าฉันไม่ใช้วิธีชั่วๆแบบที่พวกเธอทำหรอก
คุณวิกกี้คะ ฉันขอโทษค่ะ